ครับสวัสดีครับพบกับชัยเที่ยวป่าหาปลาครับวันนี้เราก็ได้เดินทางไปหาปลากันนะครับ บรรยากาศสวยๆเลย แล้วเราก็เลยมาหาปลาคืนนี้ เราก็ต้องเดินทางกันไปหน่อยครับ แล้วเราก็ต้องหาปลาทำกับข้าวแต่ตอนนี้ข้าววันนี้เราหามาเองครับมีเนื้อหมูมีไก่เป็นตัวตัวมีไส้ครับเลี้ยงเจ้าทงเจ้าที่หาปลา เดี๋ยวเราก็จะล่าปลาคืนนี้ครับบรรยากาศ ริมน้ำเลยนะครับ เราเที่ยวหาพักผ่อนครับได้ปลาประมาณนี้ครับ เล็กน้อยความสุข ถือว่าน้อยครับรอบนี้คนหาปลาเยอะเราไม่ค่อยได้ปลา เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปยาวๆหาปลาใหม่ๆให้ชมกันนะครับอย่าลืมติดตาม กดไลค์กดติดตาม ดูแลเพจของเรานะครับกับชัยเที่ยวป่าหาปลาครับ กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ